สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวิตรีสายสาลี รหัส หกสี่หนึ่งสองสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสอง ลำดับที่ สิบห้า วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาแจกใบปลิวในหัวข้อ How to safely wear a medical mask แล้วก็มีแมสหนึ่งจำนวนนะคะ มาแจกให้ผู้ที่ใช้บริการโลตัสสาขาลำปลายมาศค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ก็คือใบปลิวที่ดิฉันได้ทำการออกแบบมานะคะ ในหัวข้อ How to safely wear a medical mask ใส่หน้ากากอย่างไรให้ถูกต้อง แล้วก็จะมีแนวทางปฏิบัติให้ผู้คนได้ปฏิบัติตามอย่างถูกต้องนะคะ และนี่ก็คือแมสที่ดิฉันได้เตรียมมานะคะ ค่ะ หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ ดิฉันก็ได้ออกมาปฏิบัติแจกใบปลิวและแมสจำนวนคนละหนึ่งชุด ให้กับผู้คนที่มาเดินใช้บริการที่โลตัสสาขาลำปลายมาศค่ะ
ขออนุญาตค่ะแจกใบปลิวเกี่ยวกับการใช้หน้ากากอนามัยยังไงให้ถูกต้องนะคะนี่เรามีแนวทางปฏิบัติให้คุณได้อ่านตามนี่แล้วก็ปฏิบัติตามเขาเลยค่ะขออนุญาตค่ะแจกใบปลิวเกี่ยวกับการใส่หน้ากากอนามัยยังไงให้ถูกต้องแล้วก็จะมีแนวทางปฏิบัติให้คุณได้อ่านตามเขาเลยแล้วก็ปฏิบัติตามค่ะ ขออนุญาตนะคะแจกใบปลิวเกี่ยวกับการใช้หน้ากากอนามัยยังไงให้ถูกต้องนะคะแล้วก็มีแนวทางปฏิบัติให้ปฏิบัติตามนะคะนี่แล้วก็มีแมสแจกค่ะขออนุญาตค่ะแจกใบปลิวเกี่ยวกับใช้หน้ากากอนามัยยังไงให้ถูกต้องนะคะแล้วก็จะมีแนวทางปฏิบัติให้คุณได้อ่านแล้วก็ปฏิบัติตามเขาได้เลยแล้วก็มีแมสมาแจกค่ะใช้ให้ถูกต้องนะคะค่ะแจกใบปลิวเกี่ยวกับการใช้หน้ากากอนามัยยังไงให้ถูกต้องนะคะแล้วจะมีแนวทางการปฏิบัติให้คุณได้ปฏิบัติตามอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็มีแมสมาแจกค่ะขอบคุณนะคะขออนุญาตแจกใบปลิวนะคะเกี่ยวกับการใช้หน้ากากอนามัยยังไงให้ถูกต้องแล้วก็จะมีแนวทางการปฏิบัติให้คุณได้ปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีแมสมาแจกด้วยค่ะใช้อย่างถูกต้องนะคะขออนุญาตค่ะแจกใบปลิวนะคะเกี่ยวกับการใช้หน้ากากอนามัยยังไงให้ถูกต้องแล้วก็จะมีแนวทางให้ปฏิบัติตามนะคะก็วันนี้จะมีแมสมาแจกด้วยค่ะใช้ให้ถูกต้องนะคะขอบคุณค่ะขออนุญาตค่ะแจกใบปลิวเกี่ยวกับการใช้หน้ากากอนามัยให้ถูกต้องค่ะแล้วก็มันจะมีแนวทางปฏิบัติให้ปฏิบัติได้ค่ะก็จะมีแมสมาแจ ใส่ให้ถูกต้องนะคะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตค่ะ มาแจกใบปลิวนะคะ เกี่ยวกับการใช้แมสยังไงให้ถูกต้อง แล้วจะมีแนวทางปฏิบัตินะคะ ให้ปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็มีแมสมาแจกค่ะ ใส่ให้ถูกต้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ได้ออกปฏิบัติเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดิฉันดีใจมากที่ได้ออกมาปฏิบัติการแจกแมสและใบปลิวในครั้งนี้ ขอบคุณที่มาชมนะคะ สวัสดีค่ะ